เครื่อง SR20 DET
ครับ
มีกี่เวอร์ชันพี่ เริ่มต้นตั้งแต่ฝาแดงเลยพี่
ฝาแดงก็จะมีหน้าไม่ลายกับหน้าลาย
มีลายกับไม่ลายอีก
มีข้ามปีนะครับมีช่วงปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลายก็คือมองเข้าไปเนี่ยข้างหน้ามันจะเป็นลาย
เห็นเลยใช่ครับ
ลายจะใหม่กว่า
คือปีออกมาหลังกว่า
เครื่อง S13 KS มันจะเป็นbody
ใช่ครับ
S13 นะ จะเป็นฝาแดง
ใช่ ฝาแดง
แล้วมาเป็นเวอร์ชันฝาดำ
ฝาดำก็จะเป็น200 minor แล้วครับ
ถ้าญี่ปุ่นจะเป็น 180 SX
180หมดครับญี่ปุ่นบ้านเราจะเป็น 200
แต่ว่าเครื่องมันจะเป็น 2,000
ใช่ครับ
เครื่องเป็น SR เนาะพอเริ่มต้นเป็นสตาร์ทปี 95 เป็น S14
S14 หลังหัก
ก็คือสังเกตง่ายๆ จริงๆ มันไม่ได้หลังหักมันหนุกมันนูนขึ้นมา
หลัง
เพราะว่าตัวนี้จะเป็นมีระบบ
ใช่
VVT
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ แล้วก็เทอร์โบจะเปลี่ยนเป็น ball bearing แล้วก็เวอร์ชันสุดท้ายจะเป็น S15
ใช่ครับ
เป็น 6 เกียร์
เป็น6 เกียร์
6 เกียร์ แล้วก็เป็นเทอร์โบจะทำแรงม้าได้ถึง 250
ถูกต้องครับแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าก็จะเปลี่ยนไป
ถ้าเป็นไม่เทอร์โบเหรอพี่
มีเหมือนกันครับก็อยู่ใน S13 200ก็มีเหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ
S14 ก็มี S15 ก็มี
อือฮึอือฮึ
S15 ก็จะมี2ตัวมี UTEC แล้วก็เป็นตัวธรรมดา
ลืมไปมันจะมีตัวขับหน้าด้วยของ Pulsar เดี๋ยวหลังๆเนี่ยมันจะมีฝา VVL ด้วย ฝากกดติดตามรายการ BIMMERGUYS นะครับ รายการสำหรับคนทุกเพศทุกวัยที่มีใจรักรถ BMW ในทุกช่องทางด้วย พิมพ์คำว่า BIMMERGUYS ตามนี้เลยนะครับ